ขอแสดงความยินดีเลยนะครับกับฟุตบอลคู่ 5 กำปั้นของ 433 เมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูล ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังถึงแม้ว่าจะมีความหวาดเสียวไปหน่อยแล้วกันนะครับแต่สุดท้ายฮะ ทุกอย่างมันก็จบตั้งแต่ 433 เลือกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีตัวเน้นตัวเดียวในแต่ละวันเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับฟุตบอลน้อยๆที่เน้นไปด้วยคุณภาพคลับของ 433 น่าจะตอบโจทย์ทุกคน @T433 หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์นะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ตัวละเดือนนะครับหรือทองคำมูลค่า1บาทก็อยู่ที่ว่าเงื่อนไขคุณจะเข้าตรงไหนแต่ผมบอกเลยว่าง่ายดายมากมายครับเป็นแค่ทุกคนทักมาครับในค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลมากมายหลายคู่นะครับแต่ 433 เลือกมาให้แล้วนะครับก็เป็นฟุตบอลบราซิลครับทั้งหมด3คู่ครับวันนี้มีบราซิลซีรีเอ2คู่แล้วก็บราซิลซีรีบี1คู่นะครับส่วนนอกเหนืออื่นๆเนี่ยที่เป็น World Tour 433 เนี่ยทั้งหมด7คู่เนี่ยทุกคนต้องเข้ามาเอาในคลับเท่านั้นนะครับ ในวันนี้ครับคู่แรกที่ 433 เลือกเนี่ยเป็นบราซิลซีรีเอนะครับซีล่าพบเลสบูบากาติโนครับซีล่าครับทีมเจ้าบ้านมีผลงานในช่วงหลังที่ไม่ค่อยดีมากนักโดย10เกมล่าสุดเนี่ยชนะ3แพ้5แล้วก็เสมอ2นะครับมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งกว่าฟอร์มนอกบ้านเล็กน้อยส่วนเลดบูบากาติโนทีมเยือนกำลังอยู่ในฟอร์มตกอย่างมากครับโดย7เกมล่าสุดเนี่ยแพ้รวดทั้งหมดนะครับสถิติพบกัน head to head ทั้ง2ทีมเคยเจอกันมาแล้วหลายครั้งนะครับโดยสถิติที่ใกล้เคียงเนี่ย กันมากเซียร่าชนะ7เลสบูบากาติโนชนะ6และก็เสมอทั้งหมด8ครั้งนะครับจาก21 เกมที่เจอกันทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าสูสีมากๆนะครับและเกมที่พบกันล่าสุดก็คือในเดือน30ในวันที่31มีนาคมเนี่ยทั้งคู่จบกันด้วยผลเสมอ2-2นะครับ วิเคราะห์แนวโน้มครับคู่นี้เซียร่าแม้ฟอร์มโดยรวมจะไม่ดีนักแต่การได้เล่นในบ้านก็น่าจะเป็นข้อได้เปรียบและก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเดียวที่ตัวของเซียร่ามีนะครับส่วนด้านเลดบูลบากาติโนทีมกำลังเผชิญกับวิกฤตฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่โดยแพ้มา5เกมติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับพวกเขาในการบุกไปเยือนข้อสังเกตครับทั้ง2ทีมมีสถิติการทำประตูและเสียประตูที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันสถิติการพบที่ผ่านมาก็มักจะมีประตูเกิดขึ้นไม่มากนักโดยมีเพียง4จาก21เกมที่ทำประตูกันได้เกิน 2.5 สายมองบนตรงนี้จะต้องระวังให้ดีนะครับ สรุปเลยครับจากฟอร์มการเล่นล่าสุดและสถานการณ์ของทั้ง2ทีมในปัจจุบันซีล่าดูดีมีภาษีกว่าในการเป็นฝ่ายชนะเนื่องจากได้เล่นในบ้านและคู่แข่งก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างมากอย่างไรก็ตามครับฟอร์มคู่นี้ของเซล่าเนี่ยอาจจะไม่แน่ไม่นอนนะครับเป็นปัจจัยที่ต้องระวังเช่นกันคู่นี้ในมุมมอง 433 แล้วมีโอกาสจบเสมอสูงครับดูจากน้ำหนักแล้วค่อนข้างที่จะแปลกนะครับที่ตัวของเซล่าเนี่ยแบกมาครึ่งช่วงตัวยังไง 433 เลือกเชียร์เลสบูบากาติโนครับคู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลในบราซิลซีเอเช่นกันครับฟูมินิเซ่พบฟอร์ตาเลซ่าครับคู่นี้ฟูมินิเซ่เนี่ยฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่าพอใช้ได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในบ้านพวกเขาชนะ6จาก10นัดหลังสุดถ้านับในลีกเนี่ย8นัดในบ้านนะครับชนะ5เสมอ1แพ้2ส่วนนั้นฟอร์ตาเลซ่านี่ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ โดยแพ้จาก 7 เกมจาก 10 เกมล่าสุดครับและแพ้ 4 จาก 5 เกมเยือนล่าสุดสถิติการพบกัน Head to Head ทั้ง 2 ทีมเคยพบกันมาทั้งหมด 19 ครั้งนะครับโดยมีสถิติสูสีกันมากฟูมินิเซ่ชนะ 8 ครั้งฟอร์ตาเลซ่าชนะ 7 ครั้งและเสมอกันทั้งหมด 4 ครั้งนะครับใน 3 เกมล่าสุดเนี่ยที่พบกันฟอร์ตาเลซ่าไม่แพ้ฟูมินิเซ่มาเลยนะครับโดยชนะ 2 และเสมอ 1 เกมล่าสุดที่พบกันเนี่ยเมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะครับเป็นฟอร์ตาเลซ่าที่เอาชนะไปได้ 2-0 นะครับการวิเคราะห์ครับคู่นี้ฟูมินิเซ่ ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด การเล่นในบ้านเนี่ยเป็นจุดแข็งของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยนะครับและด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่ของฟอร์ตาเลซ่าทำให้ฟูมินิเซ่เนี่ยเป็นทีมเต็งที่จะคว้าชัยชนะได้ในนัดนี้ ส่วนนั้นฟอร์ตาเลซ่าครับกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ไม่สู้ดีนัก การบุกไปเยือนฟูมินิเซ่ที่มีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักสำหรับพวกเขาเลย ส่วนข้อสังเกตครับสถิติการพบกันโดยรวมบ่งชี้ว่าเกมมักจะไม่ค่อยมีประตูเกิดขึ้นมากนักนะครับ โดย 13 จาก 21 เกม ที่พบกันมีประตูต่ำกว่า 2.5 คู่นี้เนี่ยสายมองล่างน่าจะชื่นชอบนะครับ อย่างไรก็ตามสถิติการทำประตูและเสียประตูของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองทีมมีโอกาสที่ทำประตูและเสียประตูในระดับที่ใกล้เคียงกัน สรุปเลยครับ จากฟอร์มการเล่นในปัจจุบันและสถิติในบ้านของฟูมินิเซ่เนี่ยทำให้พวกเขาดูมีความได้เปรียบจากฟอร์มนะครับ ส่วนทางด้านฟอร์ตาเลซ่าเองก็ฟอร์มตกอย่างหนัก คาดว่าฟูมินิเซ่น่าจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้ในเกมนี้นะครับผม คำแนะนำเลยสำหรับสายนะฮะมองบนหรือมองล่างเนี่ยหรือหน้าเกมเนี่ยฟูมินิเซ่มีโอกาสชนะสูงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการเล่นในบ้าน และก็พิจารณาจาก head to head เนี่ยคู่นี้ HDC เนี่ยต้องบอกว่า 433 เลือกครึ่งลูกนะครับยังไงเจ้าบ้านก็ชัวร์กว่าครับ คู่ที่ 3 ครับ อยู่ในบราซิลซีรีบีครับ เป็นฟุตบอลระหว่างแอตเลติโกพาราเนเซ่พบกุยาบาอีซี่ครับแอตเลติโกพาราเนเซ่ครับฟอร์มในบ้านของพวกเขาไม่ค่อยดีนะครับชนะ 1 จาก 5 นัด ในบ้านนะครับ ส่วนทางด้านกุยาบาเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นนอกบ้าน พวกเขาแพ้ทั้ง 4 จาก 5 เกมล่าสุด และแพ้ 6 จาก 10 เกมหลังสุดนะครับสถิติการพบกัน head to head ทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้ง โดยเป็นแอตเลติโกพาราเนเซ่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะ 5 เสมอ 1 และกุยาบาเนี่ยชนะ 3 ครั้งครับ คู่นี้ครับแอตเลติโกมีฟอร์มที่ไม่ดีถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านเนี่ยเกมรุกก็ไม่ได้โดดเด่น เกมรับก็เสียประตูเป็นประจำนะครับ ส่วนด้านกุยาบา กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มวิกฤตอย่างรุนแรงเลยครับโดยเฉพาะการยิ่งการเล่นเป็นทีมเยือน ก็สังเกตครับสถิติคู่นี้ที่พบกันมามีแนวโน้มว่าเกมนี้จะมีประตูเกิดขึ้นไม่มากนักนะครับ ทั้ง 2 ทีมมีสถิติการทำประตูที่เสียประตูแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยแอตเลติโกพาราเนเซ่เนี่ยมีอัตราการทำประตูที่สูงกว่า แต่เกมรับก็เสียประตูง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สรุปเลยนะครับ จากฟอร์มการเล่นในปัจจุบันและสถิติการพบกันที่ผ่านมาเนี่ย แอตเลติโกพาราเนเซ่เนี่ยดูมีความได้เปรียบกว่ากุยาบาอีซี่ไม่มากนักนะครับ คาดการณ์ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้าชัยชนะได้ในนัดนี้แบบหือจับ HDC คู่นี้คือพาราเนเซ่เจ้าบ้านนะครับแบกมาครึ่งช่วงตัวยังไง 433 ก็คิดว่าน่าจะเบียด คว้าชัยได้นะครับแล้วก็ในวันนี้ครับฝากทุกคนอีกครั้งและกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีแนวทางครับสำหรับบอลเช้าบอลเย็นและคนที่ชื่นชอบสไตล์บอลเน้นคู่เดียวหรือไม่มากเนี่ยคือเป็นทีมเป็นคนที่ชอบเน้น คุณภาพมากกว่าปริมาณเนี่ยแนะนำเลยครับ @T433 หรือลิงก์ที่ใต้หน้าโปรไฟล์เลยเข้ามาพูดคุยกันได้ครับและทุกคนจะรักบอลเช้าไปกับ 433